ดูโฆษณา สามสิบ วินาทีเพื่อเป็นกำลังใจให้nidchaหน่อยนะคะทุกคนขอบคุณค่ะ ตำนานคู่ล่าปีศาจตอนที่ หนึ่งร้อยสี่สิบแปด ขอบคุณตระกูลซนหยวนมากที่ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี ถึงพวกเธอจะไม่ได้ประโยชน์อะไรเลยก็ตาม นี่นะ ถ้านายไม่พูดนะ ก็ไม่มีใครว่านายเป็นใบ้หรอกนะยะ โอ้ ในเมื่อเป็นอาณาเขตของตระกูลโม่ แล้วทำไมคนตระกูลโม่ ไม่ปกป้องดูแลเลยล่ะ รีบมาดูแล้ว นี่มันคืออะไรนะ นี่มันอะไรเนี่ย น่ากลัวจริงๆเลย ข้างในมีอะไรอยู่กันแน่ ข้างในนี้ต้องไม่ธรรมดาแน่ๆ ฉันมารับแล้วนะ ข้างในนี้มีของอะไรอยู่ใช่ไหมนะ ข้างในนี้มีของอะไรอยู่ใช่ไหมอะ พอดีเลย ฉันเองก็เป็นผู้เชี่ยวชาญพอดี จะสนใจเขาไปทำไมกันฮะ เราเริ่มลงมือกันจริงจังตอนไหน ยื้อเวลานานเกินไปตระกูลโม่ จะรู้ตัวในไม่ช้าก็เร็วนะคะ พรุ่งนี้เป็นฤกษ์มงคล วันนี้พักผ่อนก่อน สักหน่อยแล้วกันนะ ไม่จริงนะ ในรัศมีหลายร้อยลี้นี้ ไม่มีคนที่ทำชาวบ้านเลยสักคน ไม่นึกเลยว่าจะต้องนอนโล่งแจ้งในที่แห้งแล้งกันดารแบบนี้ ไม่รู้อะไรเลยจริงๆ ที่นี่อุดมสมบูรณ์เป็นชัยภูมิที่ดีสำหรับกษัตริย์เลยนะ เลือกขุดภูเขาหลุมฝังศพเป็นที่แห่งนี้เพื่อปกป้องลูกหลานมาหลายชั่วอายุคน เป็นฮวงจุ้ยที่ดีจริงๆ ฟังดูแล้ว คุณเป็นผู้เชี่ยวชาญสินะ โอ้ย พูดไปเรื่อย เทียบกับองค์ชายโม่กับคุณหนูซวนหยวนไม่ได้หรอก พวกเขาต่างหากที่เป็นผู้เชี่ยวชาญที่แท้จริงนะ ฮ่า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  การจัดวางแผ่นหินพวกนั้น หรือว่าคือผนึกกันนะ ทำไมสถานที่ฝังศพแห่งเก่าของบรรพบุรุษตระกูลโม่ถึงถูกปิดผนึก ยิ่งกว่านั้นแม้แต่ลูกหลานของผู้พิทักษ์สุสานก็ย้ายออกไปในรัศมีร้อยลี้ จงใจจะปล่อยที่ดินแผ่นนี้ให้ว่างเปล่าเหรอ มันเพราะอะไรกันแน่ ไอ้จึ้งอะจึ้ง เอ้ย ฮิฮิ นี่นะ เหมือนหลุมศพของตระกูลโม่จะมีผนึกอะไรบางอย่างนะคะ เรื่องราวต่อไปจะเป็นยังไงก็ต้องรอติดตามนะคะทุกคน